ชาวราศีกันย์คะ สัปดาห์นี้มีเรื่องให้ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะดูเหมือนว่าโชคชะตาจะทดสอบความละเอียดรอบคอบของคุณเป็นพิเศษมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่คุณต้องเตรียมรับมือ สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ผู้เปรียบเสมือนนางฟ้าผู้รักความสมบูรณ์แบบ ราศีของคุณคือสัญลักษณ์แห่งความงามความบริสุทธิ์และความปรารถนาที่จะกำจัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเหมือนนางฟ้าที่คอยปัดเป่าสิ่งสกปรกออกจากหัวใจร่างกายและจิตวิญญาณแล้วเติมเต็มด้วยสิ่งดีๆเสมอ การเงิน ช่วงนี้มีโอกาสหารายได้เสริมเข้ามานะคะแต่ และนี่คือส่วนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด หากต้องเดินทางควรเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเรื่องความเร็วและการขับขี่อย่าประมาทเด็ดขาดเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันทำให้เสียเงินทองจำนวนมากแถมยังอาจบาดเจ็บได้อีกด้วย การงาน ก่อนที่จะพูดจะเขียนหรือเซ็นเอกสารสำคัญใดๆขอให้คิดทบทวนให้รอบคอบมากๆอย่าด่วนตัดสินใจเพราะอาจทำให้เสียรู้เสียเปรียบหรือเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ซึ่งอาจส่งผลให้คุณถูกกีดกันไม่ได้รับความร่วมมือไปอีกนานและนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ความรัก อุบัติเหตุรัก อาจเกิดขึ้นได้จากการเดินทาง คุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจเป็นความรักต่างวัยแต่ แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะดราม่า หากเขาเธอคนนั้นอายุมากกว่ามากก่อนที่จะตัดสินใจสานสัมพันธ์ขอให้ตรวจสอบให้ละเอียดถี่ถ้วน เพราะเขาเธอคนนั้นอาจไม่ได้รักคุณจริงแต่อาจต้องการแค่พยาบาลส่วนตัว อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ สุขภาพช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นเป็นพิเศษระวังคนแปลกหน้าที่คุณเจอระหว่างเดินทางเพราะอาจนำภัยอันตรายมาให้ทั้งการถูกทำร้ายร่างกายล่วงละเมิดทางเพศหรือแม้แต่การถูกฉกชิงทรัพย์สินโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษค่ะ คำแนะนำสำคัญจนถึงวันที่ หก ธันวาคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์จะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเรรวนจนป่วนใจทำให้คุณต้องระวังและหลีกเลี่ยงการพูดเขียนในสิ่งที่คุณคิดโดยไม่กลั่นกรองคิดให้รอบคอบก่อนเสมอรวมถึงการซื้อสินทรัพย์หรือสิ่งของที่มีมูลค่าสูงๆโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือโทรศัพท์ราคาแพงเพราะคุณอาจได้ของที่มีตำหนิหรือย้อมแมวขายอันนี้ต้องเช็คให้ดีๆนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์ดาวจันทร์ดับอมาวสีและสุริยุปราคาบางส่วนในราศีกันย์ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าในช่วง หก เดือนนับจากนี้การใช้ความรู้ความสามารถของคุณช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนจะเป็นสิ่งที่ดีแต่แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความเห็นต่าง หากคุณคิดจะลงทุนเริ่มงานใหม่ทำโครงการหรือขยายกิจการควรศึกษาและตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดเพราะมีโอกาสสูงที่จะเจออุปสรรคที่ทำให้งานนั้นๆล้มเหลวได้จากคราซ้ายในครั้งนี้ คำถามชวนคิดคุณคิดว่าโชคชะตามีผลต่อการตัดสินใจของเรามากน้อยแค่ไหนคุณเคยเจอประสบการณ์ย้อมแมวขายหรืออุบัติเหตุรักบ้างไหมมาแชร์ประสบการณ์และความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์นะคะ